ที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องสินค้าของเขมร ยี่ห้อของเขมร แบรนด์ของเขมรเองที่เขาผลิตในประเทศ แต่ผลิตออกมาแล้ว แม้แต่คนในประเทศก็ยังไม่ใช้กันเลย พอจะส่งออกต่างประเทศเขาก็ไม่ใช้ เพราะเขามองว่ามันไม่ได้คุณภาพนะ ราคาดันแพงซะอีก การผลิตอะไรมันดูไม่เป็นระบบระเบียบ เอาง่ายๆว่าสินค้าคุณภาพแย่มากเมื่อเทียบกับสินค้าแบรนด์ของประเทศอื่นๆอ่ะอย่างไทยจีนเวียดนามเขาก็มองว่าอย่างของไทยนี่ดีกว่าเยอะเลยนะ แม้ว่าเขมรจะแบนสินค้าไทยก็เถอะ แต่จริงๆแล้วในสายตาของชาวเขมรเขามองว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงมาก ทีนี้พอบริษัทต่างๆของเขมรที่เขาผลิตสินค้าประมาณว่าจะเลียนแบบหรือไม่ก็สร้างมาใหม่คล้ายๆกัน เอามาขายในประเทศยี่ห้อ Cambodia เลย แต่ก็ขายไม่ได้ ลูกค้าไม่ซื้อชาวเขมรไม่ใช้ ถ้าสมมุติว่าไม่มีสินค้าไทยใช้ของจีนหรือเวียดนามซะยังดีกว่าแบบนั้นเลย อ่ะทีนี้หลายๆโรงงานก็เจ๊งกันไปล่าสุดก็โรงงานรองเท้าเขมร นี่ขนาดว่าเป็นประเทศที่โคตรจะชาตินิยมแล้วนะ เขายังไม่อยากจะใช้สินค้าของเขาเองเลย แปลว่าคุณภาพมันต้องแย่จริงๆนะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องสบู่เครื่องสำอางบ้าง พวกสบู่เครื่องสำอาง โอ้โห อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วว่าชอบเอาของประเทศไทยไปขายกัน และนิยมใช้กันมาก ยาสระผม ยาสีฟันแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายหลายยี่ห้อของในเขมรก็มีนะครับ เคยคิดจะสร้างขึ้นมา เออ ไม่ใช่คิดคือทำกันขึ้นมาแล้ว แต่ก็เจ๊ง เพราะว่าไม่สามารถจะแข่งขันกับสินค้านำเข้าจากไทยจีนหรือเวียดนามได้ ชาวเขมรเองเลยนะ เขาบอกว่าคุณภาพต่ำคุณภาพต่ำ ดีไซน์ก็ไม่ทันสมัยแล้วก็ขาดนวัตกรรม แล้วก็ถ้ามานึกถึงภาพว่าเฮ้ยสบู่คุณภาพต่ำนี่มันต้องเป็นสบู่แบบไหน จริงๆถ้าทำสบู่เองมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น หลายๆคนคงเคยทำกันเองมาแล้วล่ะสบู่นะ สบู่คุณภาพต่ำคือมันไม่มีฟองหรอหรือมันยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคุณภาพต่ำได้ หรือมันไม่หอมก็ไม่รู้นะชาวเขมรเขาว่ามางั้น ยกตัวอย่างเช่น ยี่ห้อสบู่เขมรในเสียมราชนะนะ ต้องปิดกิจการเพราะว่าสินค้าขายไม่ออกเลย แม้จะมีการไลฟ์สดทาง TikTok อะไรงี้แล้ว ผู้บริโภคเขาเลือกสินค้านำเข้าที่มันดูดี มีแพ็กเกจทันสมัย แล้วก็มีมาตรฐานสากล เรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าในไทยเนี่ยล่ะสมัยก่อนก็มีสบู่หลายยี่ห้อเลยที่แพ็กเกจเขาไม่ได้มียี่ห้ออะไรเลยเป็นถุงพลาสติกใสๆเอามาพันเทปไว้แล้วก็ขายกัน ก่อนก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนผ่ามาเลยนะ แต่ดันขายดีกว่า เออ เพราะงั้นมันเกี่ยวกับแพ็กเกจไหมอาจจะมีส่วนมั้ง ทีนี้ผู้ประกอบการในเขมรหลายคนเขาบอกว่าการที่จะต้องลงทุนเพื่อจะปรับปรุงคุณภาพสินค้าอะไรเนี่ยนะ มันต้องใช้เงินสูงเปลืองตังค์ อีกอย่างรัฐก็ไม่สนับสนุน คือทุกรายเลยมักจะอ้างว่ารัฐไม่สนับสนุน ทำให้หลายธุรกิจเลือกปิดตัวแทนที่จะเสี่ยงขาดทุน ถ้าจะพูดถึงว่ารอความสนับสนุนจากรัฐนี่ ต้องมาก่อนที่จะเริ่มเปิดกิจการหรือว่าระหว่างที่กิจการมันไปไม่ค่อยดีถึงจะต้องการความช่วยเหลือจากรัฐ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันก็เป็นการล้มเหลวด้วยตัวคุณเองแล้ว แล้วก็ไปโทษรัฐหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้พูดถึงเรื่องปัญหาการผลิตกับโครงสร้างพื้นฐานที่ชาวต่างชาติเขามองว่าเขมรดูไม่มีคุณภาพเรื่องนี้เลย ทั้งเรื่องคุณภาพที่ดูล้มเหลวเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการ โรงงานเล็กๆหลายแห่งก็มีเครื่องจักรที่มันเก่ามากๆ นอกนั้นก็ใช้มือคนเนี่ยแหละ ทำให้สินค้าที่ผลิตมามันไม่ได้มาตรฐาน ต้นทุนก็เลยสูง ยิ่งจะเอามาผลิตแนวของกินนะยิ่งดูไม่น่าเชื่อถือเลยก็กินกันไม่ลง การขนส่งกับโลจิสติกก็เหมือนเดิมครับ ในเขมรมันก็เป็นปัญหาอีก สินค้าหลายตัวส่งออกได้ไม่ตรงเวลา สูญเสียโอกาสขาย นี่ขนาดว่าลูกค้าน้อยแล้วนะ ปัญหาที่ตามมาก็นั่นแหละ แรงงานตกงาน โรงงานปิดตัว ปลดพนักงาน คนหลายพันคนสูญเสียรายได้แบบกระทันหัน หลายคนก็เหมือนกับเกิดมาไม่ได้เป็นเกษตรกรนะ เกิดมาเพื่อที่จะทำงานเป็นลูกจ้างเขา พอตกงานปุ๊บ เอาไปเริ่มใหม่เป็นเกษตรกรมันทันไหม จะทำได้ไหม บางคนนี่ไม่มีใจทำเลย เศรษฐกิจอะไรที่เป็นแนวโรงงานท้องถิ่น พวกเหล่าแม่บ้านที่จับกลุ่มกันทำสินค้าแบบนี้ก็เหมือนกันครับพังหมด มีธุรกิจแนวเล็กๆที่สร้างรายได้ให้ชุมชนเนี่ยปิดตัวกันไปเพียบ ทีนี้นักลงทุนมีตังแต่ไม่กล้าลงทุนแล้วดีอยู่ในเขมรจะเอาเงินไปลงกับอะไรดี นอกจากจะไปลงกับสแกมเมอร์ ทีนี้ไม่ใช่แค่คนในเขมรอย่างเดียวนะ นักลงทุนต่างชาติเขาลังเลมากที่จะลงทุนอุตสาหกรรมอะไรก็ตามในเขมรที่มันกำลังจะผุดขึ้นมา คือต้องทำใจรับความเสี่ยงเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสำเร็จนะสำเร็จได้นานขนาดไหน นักลงทุนหลายๆคนก็เลือกที่จะลงทุนในอะไรที่มันไม่ใช่แบรนด์สินค้าของเขมรนั่นนะถึงจะพอกล้าลงทุนอยู่ ถ้าติดชื่อขอทุนบอกว่าเราจะผลิตสินค้าแบรนด์ที่ว่า Cambodia Beer สี่สิบ ดีกรี อะไรอย่างนี้นะ เอามีชื่อเขมรขึ้นมาเหรอ โอ้ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง มันเป็นภาพจำสำหรับหลายๆประเทศแล้วว่าสินค้าของเขมรมันจะประมาณนี้ไง เขาก็เลยไม่อยากเสี่ยง ดังนั้นทางรอดต่อมาของผู้ประกอบการเขมรคืออะไร คือการ Copy โลโก้ แล้วก็รูปแบบผลิตภัณฑ์ รูปแบบกล่องซองหีบห่อของคนไทย หารู้ไหมว่านั่นยิ่งเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองขนาดใหญ่ครับ เพราะว่ามีต่างชาติหลายคนนะเขาทำคลิปทำอะไรมาเลย เวลาไปเดินในห้าง แม้แต่ในห้างนะ ในพนมเปญหรือว่าเสียมราฐอะไรอย่างนี้ สินค้าเขมรหลายอย่างเหมือนของไทยเกินไปเขามองกัน บางคนอาจบอกว่ามันคือแรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่เขามองว่าเนี่ยมันคือเลียนแบบแทบทั้งดุน โทนสี ฟอนต์ยันโลโก้จนคนทั่วไปนี่เขาแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนของไทยอันไหนของเขมร แต่โดยปกติของคนครับ เวลาที่เจออะไรที่มันคล้ายกันมากๆ ก็ยิ่งต้องจ้องสังเกตเข้าไปกันใหญ่ อ้าว ที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เขมรทำแบบนี้เหรอ มันน่าเกลียดมาก ยกตัวอย่างนะ มันมีขนมอบในถุงพลาสติกที่ใช้สีเหลืองแดงเหมือนกับเลของไทยแทบจะเป๊ะๆเลย หรือสบู่บางยี่ห้อที่ใช้ชื่อคล้ายว่ามาดาม แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษบนกล่องให้มันดูหรูหรา แต่ทีนี้พอหยิบขึ้นมาดูดีๆ แล้วมันเป็นภาษาผสมมั่วๆ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรชัดเจนว่าผลิตที่ไหนใครเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าผ่านการรับรองใดๆก็ไม่มี แต่ขายในห้างพนมเปญได้ เออ น่าขนของปลอมไปขายเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้บางคนเขาไปอยู่พนมเปญเขาบอกว่าซื้อสบู่ที่มันมีกลิ่นมะลิ ยี่ห้ออะไรล่ะ หน้าตาคล้ายๆแบรนด์ไทย เขาไม่บอกแต่ถ้าผมเดาๆเอาจะเป็นยี่ห้อนกแก้วหรือเปล่าไม่รู้ เออ แต่ก็ไม่ไม่ได้สังเกตเลยจริงๆนะ สบู่ยี่ห้อนกแก้วห่อสีเขียวนี่มันกลิ่นอะไรนะ เขาบอกว่าเขาใช้ไปสัปดาห์เดียวเท่านั้นละผิวแห้งแล้วก็คันมากเลยจนต้องทิ้ง ไม่รู้ว่าผสมอะไรบ้าง ทีนี้พอไปดูอีกทีถึงรู้ว่ามันเป็นแบรนด์ท้องถิ่นที่เขาพยายามจะทำให้เหมือนไทยนั่นแหละ เพื่อให้มันดูแพงให้ราคาแพง แต่ทำให้ผู้บริโภคเขารู้สึกว่าแบรนด์ไม่น่าเชื่อถือ ชาวต่างชาติก็เริ่มตื่นตัวในเรื่องนี้มากขึ้นเวลาไปเขมรถ้าจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างพลิกดูเลยสถานที่ผลิตอะไร มาจากไหน พอเห็นว่าโอ้มาจากไทยถ่ายคลิปกันใหญ่ไปหาดูได้ครับ หลายคลิปมากเลยสินค้าไทยในเขมรชาวต่างชาติจะตื่นตาตื่นใจอะไรขนาดนั้น หรือว่าเหมือนเห็นว่ามีสินค้าแบบนี้อยู่ในเซเว่นหรือเปล่าก็เลยตกใจว่ามีในเขมรด้วย อ่ะและนี่ก็เป็นหลากหลายสาเหตุเลยของความล้มเหลวของยี่ห้อต่างๆในเขมรสินค้าต่างๆแบรนด์ต่างๆถ้าเป็นของเขมรมักจะล้มเหลวหมดเพราะว่าดูเหมือนเขาจะไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์อะไร เน้นลอกเลียนแบบสินค้าของประเทศอื่นแล้วพอเจ๊งล้มละลายก็ไปด่ารัฐบาล อ่ะเพื่อนๆคิดว่าไงครับเคยใช้สินค้าของเขมรบ้างไหมหรือว่าเผลอใช้ ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ